Hello, how are you? สวัสดีค่ะนักเรียน นักเรียนสบายดีไหมคะ ถ้ามีใครมาถามนักเรียนว่า How are you? นักเรียนจะตอบเขาว่ายังไงคะ How are you? ก็คือคุณสบายดีไหม นักเรียนควรจะตอบเขาว่า I am fine, thank you. And you? I am fine ฉันสบายดี Thank you ขอบคุณ And you? แล้วคุณล่ะ นะคะ คุณครูก็จะตอบกลับไปว่า I'm fine, thank you นะคะนักเรียนรู้จักคุณครูแล้วใช่ไหมคะ แต่วันนี้คุณครูอยากจะแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ และอยากจะรู้จักกับนักเรียนด้วยนะคะ Hello, my name is ปิยนาถบินสมน What is your name? คุณครูบอกว่าสวัสดีค่ะดิฉันชื่อปิยนาถบินสมน What is your name? แล้วคุณล่ะชื่ออะไร คุณชื่ออะไร นักเรียนตอบคุณครูได้ไหมคะ นักเรียนต้องตอบคุณครูว่า My name is และตามด้วยชื่อของนักเรียนนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ ให้พี่ๆนะคะมาช่วยสนทนาเป็นตัวอย่างให้นักเรียนนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ ว่าพี่ๆพูดว่าอย่างไรนะคะ ตั้งใจฟังด้วยค่ะ
Hello, my name is Em. What is your name?
My name is Sam.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
นักเรียนพูดได้ไหมคะ นักเรียนพูดได้ไหมคะอ้าวฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ
Hello, my name is Em. What is your name?
My name is Sam.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Thank you for your help. ขอบคุณมากค่ะ นะคะ นักเรียนหลังจากที่ฟัง YouTube คุณครูจบแล้วนะคะ นักเรียนหลังจากที่ฟังวิดีโอของคุณครูจบแล้วนะคะ นักเรียนก็จะได้ฟัง YouTube อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจะมีประโยคนะคะ ให้นักเรียนสังเกตทั้ง What is your name? My name is นะคะ นักเรียนดู YouTube เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดแนบท้ายที่คุณครูส่งไปให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ see you, goodbye, bye bye สวัสดีค่ะ
Hello. Hello สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ ในคาบนี้คุณครูจะสอนเกี่ยวกับการพูดทักทาย การแนะนำตัวเอง รวมไปถึงการถามชื่อบุคคลอื่นค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าเราต้องพูดอย่างไรบ้างนั้น ไปฟังบทสนทนากันเลยค่ะ Let's listen.
Hello, my name is Jill. What's your name?
Hi, my name is Mike.
Who are they?
They're my brothers and sisters.
What are their names?
Their names are Bob, Tony, Mary, and June.
Hi, everyone. Hi, Jill.
เวลาทักทายผู้ทักทายเพื่อน นักเรียนสามารถพูดสวัสดีง่ายๆ โดยพูดว่า Hello หรือ Hi ก็ได้ค่ะ และถ้านักเรียนอยากรู้ชื่อของเพื่อน นักเรียนก็ถามเพื่อนคนนั้นได้ว่า
What's your name?
ส่วนนักเรียนคนที่ถูกถามว่า
What's your name?
ก็จะตอบว่า My name is และตามด้วยชื่อของนักเรียนเองค่ะ ตัวอย่าง
What's your name?
My name is Mike.
หรือถ้านักเรียนอยากจะรู้จักชื่อเพื่อนหลายๆคน นักเรียนก็จะถามได้ว่า What are their names? แล้วนักเรียนคนที่ถูกถามว่า What are their names? ก็จะต้องตอบว่า Their names are แล้วตามด้วยชื่อของบุคคลอื่นทีละคน เช่น
What are their names?
Their names are Bob, Tony, Mary, and June.
It's time to talk. คราวนี้นักเรียนมาฝึกพูดประโยคต่างๆกันบ้างนะคะ โดยนักเรียนสามารถกดที่รูปลำโพงเพื่อฟังซ้ำได้ค่ะ Let's talk.
Hello. Hello. My name is Jill. My name is Jill. What's your name? What's your name?
Hi. Hi. My name is Mike. My name is Mike.
What are their names? What are their names?
Their names are Bob, Tony, Mary, and June.
Their names are Bob, Tony, Mary, and June.
Hi, everyone. Hi, everyone. Hi, Jill. Hi, Jill.
It's time to do exercise. ต่อไปให้นักเรียนทำ exercise ค่ะ โดยให้นักเรียนคลิกเลือกคำมาเติมในประโยคต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะ
Excellent. Hello.
My name is Jill.
Hello.
My name is Jill.
Excellent. Hi. What are their names? Hi. What are their names? Excellent. His name is Joe. What's your name? His name is Joe. What's your name? Well done. My name is Anne. My name is Anne.
นักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่าการพูดทักทายทำได้ไม่ยากเลย นักเรียนอย่าลืมนำประโยคต่างๆที่ครูสอน ไปใช้ในการแนะนำตัวเอง และทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย